ครับแล้วเป็นอย่างนี้พวกผมต้องทำกันยังไงบ้าง หลวงพ่อก็บอกว่า
พิมพ์ บี เค ซี วี พลัสซะเร็ว
ครับจะได้ขาวใส
นี่สวย
ฮะหลวงพ่อเลยบอกว่า พวกมึงทางเดียวที่จะรอดคือต้องบวช ซึ่งตอนนั้นพวกผมทั้งกลุ่ม ไม่ต้องคิดอะไรกันเลยฮะตัดสินใจบวชกันเลยบวชวันเดียวนอนที่วัดเพราะว่ากลัวมากบวชกันทั้งกลุ่มเลย อืม
อืม
ฮะ
แล้ว
บาสง่วงนอนเหรอคะ
แล้วไงต่อ
ฮะหลังจากบวชเสร็จปุ๊บ มันก็ไม่มีอะไรอ่ะเออแต่ว่า เหตุการณ์หลอนๆมันยังมีเยอะเกี่ยวกับตัวผมนะ หลังจากที่ทำพิธีเผาศพอะไรไปแล้วนะ แม่ผมไปที่วัดวัดหนึ่งเหมือนไปทำบุญขึ้น ไปทำบุญวัดอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้ว คุณแม่ผมอะไปกับพ่อเลี้ยงผม คุณแม่เดินกำลังจะเดินขึ้นกุฏิอยู่ดี เหมือนท่านท่านเป็นพระอาจารย์อะไรสักอย่างอะ
แม่
ท่านชี้มาทางแม่ผมเลยก็บอกว่าเออ
สวยจัง
ห้าม ห้ามให้คนอื่นเข้ามา เข้ามาได้แค่คน คนอื่นห้ามยุ่ง
เฮ้ย
คือตอนนั้นแม่ผมก็แบบรู้สึกตกใจเออก็เลยเดินเข้าไปหาหลวงพ่อบอกว่ามีอะไรหรือเปล่าคะหลวงพ่อ
เฮ้ย
หลวงพ่อเลยบอกว่าเพิ่งมีคนใกล้ตัวเสียไปใช่ไหม แม่ผมบอกว่าใช่เพิ่งมีเพื่อนของลูกเสียไป หลวงพ่อคนเนี้ยบอกว่าเนี่ยวิญญาณ วิญญาณไอ้คนเนี้ยเพื่อนผมอะ ยังไม่ไปไหนเพราะว่ามันตายก่อนคาด
เฮ้ยอุ๊ยจริงอะผมขนผมลุกเลย
ใช่ คือว่า ผมลืมเล่าเลยนะก่อนที่จะออกเดินทางทุกคน
มึงเริ่มทุกงานอ่ะ
ทุกคนมารวมตัวที่บ้านผมก่อนออกเดินทางอ่ะเออ
อืม
แล้วแบบข้าวของเนี่ยมันยังอยู่บ้านผมตอนนั้นพระอาจารย์บอกว่าวิญญาณเพื่อนผมอยู่ที่บ้านอยู่ตรงหลังบ้าน
อ๋อ
แล้วก็
ทำอะไร
เวลาที่แบบที่พวกผมกลับบ้านกันหรืออะไรเนี้ยไม่ว่าจะเป็นผมหรือพ่อแม่เนี้ย คือ วิญญาณเพื่อนผมอ่ะมันไม่สามารถที่จะเดินปกติได้หรือว่าอยู่ปกติได้เพราะเจ้าที่เขาไม่ยอมไม่อนุญาตให้เพื่อนผมอยู่ พระอาจารย์คนนี้เลยบอกว่าเพื่อนผมอ่ะต้องอาศัยขี่คอพวกผมอ่ะขี่คอผมขี่คอแม่หรือคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ขี่คอแล้วลงจากพื้นคือมันต้องโดนเจ้าที่เล่นงานแน่ๆเอออะไรแบบนั้น แล้วหมอดูเลยบอกว่า วิธีที่จะทำให้หายอ่ะคือผม ต้องไปทำบังสุกุลเป็นบังสุกุลตาย
ยังไง
ซึ่งมันเป็นเหมือนกับการแบบทำพิธีให้เราตายเกิดใหม่เป็นคนหนึ่งอะไรเนี่ยฮะเออ
เข้าโรงวะ
ไม่ไม่ไม่ได้เข้าโรงขนาดนั้น ก็แบบคล้ายๆอย่างนั้นนะเออทำบังสุกุลบังสุกุลตายอืม เออรถมาเบบี้จูเนียร์รถมา ขับรถหนีผีกันทุกคน
เริ่มต่อดิ
แต่มันไม่มีใครเล่น
ฮะ
มันจะไม่ได้จบเลย
ด้วยครับพี่เออเขาตั้งใจฟังหมด
มันมันจะจบแล้ว
เออ
เฮ้ยแต่เหลืออีกนิดเดียวแล้ว
อีเดียพี่
อ่ะก็
จบได้สวยนะคาดหวัง
หลังจากที่
ตายแล้ว
แบบนี้เออปุ๊บ หมอดูบอกกับผมอีกว่า
แกคุณ
ห้ามให้ผมอะ เดินทางไปที่บ้านดอน หรืออ่าเป็นอำเภอหนึ่งที่ขอนแก่นถ้าผมเดินทางไปที่บ้านดอนผมจะมันเป็นเหมือนเส้นดับชีวิตของผมอะ
อืม
เขาห้ามให้ผมขับมอเตอร์ไซค์คนเดียวห้ามเดินทางอะไรแบบนี้เลยอะ เออแล้วก็ หลังจากแบบนั้นเหตุการณ์นั้นเสร็จเคยมีวันหนึ่ง ประมาณสองสามเดือนผ่านไปแล้วจากเหตุการณ์นี้ผมอยู่บ้านคนเดียวแล้ว คือแม่ผมกับพ่อเลี้ยงผมไปต่างจังหวัดกันผมต้องอยู่บ้านคนเดียว แล้ว ผมนั่งเล่นเกมอยู่คนเดียวนะตอนนั้นก็ดึกแล้วอ่ะผมได้ยินเสียงเหมือน คนมาเคาะประตูห้องแบบเนี้ย เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมึงทำอย่างนี้ได้ไงมึงรู้ได้ไงกูง่วงเนี่ยฮะ
อ่ะ แบบว่าเออวันนั้นผมนั่งเล่นเกมคนเดียวผมได้ยินเสียงคนเคาะประตูแล้วก็เดินอยู่หน้าห้อง ผมก็เลยคิดในใจแบบเอ้ย ไหนไหนแม่บอกว่าแม่จะไปต่างจังหวัดไงทำไมยังได้ยินเสียงคนเดินผมก็ไปเปิดประตูออกดูก็ไม่มีใครผมก็แบบ เริ่มใจไม่ดีแล้ว ก็กลับเข้ามานั่งเล่นเกมใส่หูฟังแต่ว่าเปิดหูฟังไปข้างนึงนะก็ฟังเสียงรอบข้างด้วย คราวนี้สักพักนึง มันผมได้ยินเสียงคนเรียกผมแต่เป็นแบบเบามากๆอะ
เจ็ดเจ็ด
แบบ
เจ็ด เจ็ดครับ เจ็ด
แบบเนี้ย
เจ็ดครับ
แบบนี้นะฮะอ่ะ เอาเป็นว่า เรื่องมันจบแค่นี้แล้วกัน มันมีแค่นี้แหละเอาเป็นว่าทุกคนอย่าไปลองดีนะซึ่ง ผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะ
เฮ้ย
ตั้งแต่วันนั้นมาผมไม่ได้ลองดีอีกเลยนะเพราะว่า เอาผมไปลองดีแล้วเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ มันรู้สึกมันไม่คุ้มกับชีวิตตัวเองอะ
จริงแทนที่จะไปออฟกันนอก
ใช่ถ้าเรา ถ้าเรา ถ้าเราไม่เชื่อเราก็ อย่าไปลองดีดีกว่าถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่อะ
เออ เออไม่เชื่ออย่าลบหลู่ดีกว่า
อ่ะบาสมีอะไรจะเล่าไหม
โหเรื่องเยอะ ทุกคนผมเคยเล่าให้ทุกคนฟังแล้ว
ว่า
ผมไม่ต้องอะไรหรอกผมเห็นทุกวัน
ผี
คุณนั่นแหละ
ไอ้บ้า
โอ้ย
อ่ะตอนนี้สามทุ่มครึ่งแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามากด
แม่
ส่งกิฟต์ให้เข้ามาดูนะเก้าร้อยคนนะแล้วก็แสนสองไลค์นะขอบคุณนะครับ
เป็นกูนะเจสกูหลอนหน้าตัวเองนะ เอาไปออก
เพราะว่าผีเออไม่ใช่เพราะว่า
รถอีกคันมาแล้ว รถสิบเอ็ดคันหรือเปล่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
ว่าจะสิบเอ็ด
เฮ้ย เห็นป่ะ ครับเอาเป็นว่า
แม่
ฮะก็
เริ่มกูอยากยิงปืนแล้วยิงลีลาอยู่นั่นน่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูฮะฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ superboy แล้วก็เด็กๆในค่าย Star Hunter ครับรวมถึง เอส บี ไฟว์ นะครับผม ส่งรถไปรับกลับบ้าน อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ ม้ามาทีหลังครับผม
เพราะว่า
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย พอเจอกันทุกคนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย